สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จารเจียง ชาแนลวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชม ไปยังจุดชมวิวนะครับ ท่องเที่ยว นะพาชมวิว ของเขื่อนแม่กวง อุดมธารานะครับ อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวตามไปครับ เขื่อนแม่กวงนะครับอุดมธาราเนี่ยนะครับอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง นะครับไม่ห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่นักนะครับประมาณสัก20กว่ากิโลเมตรนะครับ เดินทางถนนดีนะครับถนนดีนะครับ อันนี้บริเวณ สันเขื่อน สันเขื่อน ของเขื่อน แม่กวงนะครับ ก็ บรรยากาศเย็นสบายนะครับเย็นสบายเหมาะสำหรับ พักผ่อนนะฮะจุดชมวิวนะมีน้ำมี ภูเขานะมีเขา นะครับ เย็นสบายครับอากาศเย็นสบายบนสันเขื่อนนะครับ อยาก จะให้ เพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมได้มาชมกันนะครับถ้ามีโอกาสมาจังหวัดเชียงใหม่ก็แวะชมนะครับแวะพักผ่อน ที่เขื่อน นะครับเขื่อนแม่กวงอุดมธารานี่นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงาม นะครับสวยงามมากนะครับเย็นสบายนะฮะ ถ่ายรูปชมวิวกินบรรยากาศโอ้ยเหมาะ <laughs> อากาศเย็นสบายในช่วงนี้ครับ เข้าฤดูหนาวนะ เย็นสบาย อยากให้พี่น้องนะครับได้มาเที่ยวชมกัน เดี๋ยวติดตามมานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่สะพานแขวนเชื่อมใจนะครับ เชื่อมระหว่างฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามเขื่อนแม่กวงนะครับ ข้ามเขื่อนแม่กวงนะครับอันนี้ก็เห็นไหมอยู่ทางนู้นนะครับ นู้นอยู่ทางนู้นนะครับ ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเขื่อน แม่กวง <laughs> อยู่ที่สะพานแขวน สะพานแขวนเชื่อมใจ ฝั่งนี้จากฝั่งนี้ก็เป็นดินฝั่งนู้นก็เป็นดิน <laughs> ตรงกลางเป็นเขื่อนเป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวเรา จะพาไปชมนะครับพาไปชม สุดสะพาน ตามมา ท่านผู้ชมครับสะพานแขวนเชื่อมใจ นะครับสร้างเมื่อปี 2560 นะครับโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นคนสร้างนะครับระหว่าง ฝั่งนะครับ ยาวประมาณ100 เมตรนะฮะ100 เมตรได้มีเพื่อ การสัญจรและก็การท่องเที่ยวด้วยครับ ชมวิวได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เยี่ยมครับ ตรงสะพาน ตรงหัวสะพานก็จะมีร้านอาหารนะครับอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งมีร้านกาแฟนะครับมีร้านน้ำโอ้ ใช้ได้อยู่ นะครับเวลาหิวก็แวะได้มีก๋วยเตี๋ยว นะครับ เมื่อกี้ก็ใส่ไปหนึ่งถ้วยนะครับ ก็มาชมบรรยากาศ สวยๆมีน้ำนะครับมีน้ำมีป่ามีเขา เขื่อนแม่กวง อยู่ที่ดอยสะเก็ดนี่เองครับ นะครับดอยสะเก็ดเอง สวยงามเย็นสบาย ท่านผู้ชมครับสะพานนี้ นะครับ ก็ชื่อว่าสะพานแขวนเชื่อมใจ นะครับ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2560 นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นลักษณะสะพานนะครับเพื่อการสัญจรนะครับจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งฝั่งทางโน้นก็จะมีหมู่บ้านนะครับเชื่อมไป แต่ รถเล็กสามารถผ่านได้นะครับรถสี่ล้อนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมา ชมนะครับบรรยากาศนะครับถ่ายรูป นะ บรรยากาศดีครับเย็นสบายนะ มี2ช่องทาง นะครับ สะพานมี2ส่วนนะครับสองส่วนนะครับ รถสามารถที่จะวิ่งข้ามได้นะครับ เป็นสะพานแขวน มีนักท่องเที่ยวนะก็เอา กุญแจนะครับมาแขวนไว้ หนุ่มสาวนะครับมาแขวนไว้ เป็นการเชื่อมใจกันไว้นะ <laughs> เป็นความเชื่อนะว่า ทั้งคู่หนุ่มสาวจะไม่จากกันไปไหนนะครับก็เอา กุญแจมาแขวนไว้มาติดไว้บนสะพานนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับของการ นะครับของสะพาน เชื่อมใจนะเห็นไหมครับ กุญแจเยอะแยะเลย <laughs> มีเป็นพันพันลูกนะครับมีนักท่องเที่ยว เดินชมนะครับ มีน้ำเขื่อน แม่กวงอุดมธารานะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณสัก20 กว่ากิโลเมตรนะฮะ บรรยากาศดีดีนะครับ มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมานะครับ เขาเรียกว่าสะพานแขวนเชื่อมใจนะครับ ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ เขื่อนแม่กวงอุดมธารา มีน้ำนะครับ เย็นสบายนะครับ แล้วก็มีเรือนะครับ เรือพานักท่องเที่ยวนะครับ ไว้บริการพาเที่ยวนะครับ นำเที่ยวนะ ถูกๆ ครับนะ ถ้าใครมาผ่านมาทางเชียงใหม่ มาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจารเจียง ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำแหล่งท่องเที่ยวคือสะพานแขวนนะครับ แล้วก็เขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ